ริงแล้วยังมีอีกเยอะเลยครูป้องจะอยู่กับเราต่อไหมคะ
ไล่ใช่ไหมได้ค่ะ
ไม่ใช่ คือน้องอูเราเตรียมกับน้องอูไงเราเตรียมน้องอูกันไว้
อ๋อ โอเค
ใช่ใช่
เดี๋ยวไป
เดี๋ยวตอนนี้
ไม่เพราะเดี๋ยวจะบอกแล้ว ที่จะมาใครร้องเพลงนะพัชชาบุบาก่อน ไม่ใช่ เบาเสียงพัชชานิดนึง
ค่ะค่ะ
มีเพียงสิ่งเดียวสิ่งเดียว
อ่า
จะบอกว่ารีบมาเพราะว่า ลานักเรียนไว้ <laughs> เดี๋ยวต้องกลับไปสอนนะครับเดี๋ยวบอกเลยวันนี้ดีใจมากๆนะครับเดี๋ยวฉันหนักไมค์อันนี้มากเลย ดีใจมากๆที่ได้เจอกับครอบครัว BM วันนี้นะครับ ถอดก่อน อ๋อเหรอ ไบร์ทแปรงฟันบ้างนะลูก แหมกลิ่นมันเคยเลยสิ ประธานโทษที่ฉันจะมาซื้อค่ะอย่าหัวเราะ เป็นอะไรอ่ะตั้งแต่คอนเสิร์ตแล้วอ่ะ ขำกันตลอดเลย อารมณ์เสีย อ่ะแป๊บนึง ไป อย่าดีคะ กำลังจะอิน ขอบคุณนะครับที่ให้การสนับสนุนเด็กทั้งสองคนเป็นอย่างดี ตลอดระยะเวลา1 ปีนะครับตอนนี้ครบ1 ปีแล้วดีใจนะครับที่ได้เห็นครอบครัว BM เป็นใหญ่เป็นโตวันนี้แบบมากันครบทุกคนใหญ่โตกันทุกคน นี่จะตีเลยนะเราทำให้ แบบวันนี้เป็นองค์กรที่ใหญ่มากๆและเราถือว่าเป็นครอบครัว BM นะครับ มาจากหลายๆจังหวัดรู้สึกประทับใจจริงๆตั้งแต่จอดรถแล้วไกลเหลือเกิน อ้าวขำอีกแล้ว จอดรถนะครับแล้วก็มาโอ้โหเห็นแบบทุกคนรอน้องรอมาดูกันว่าเมื่อไหร่มันจะมาเพราะว่ามันหลงนะฮะ มาถึงปั๊บโอ้โหเป็นครอบครัวที่อบอุ่นมากอาหารฟินเวอร์ เยอะมากอร่อยมากแล้วหนูทำไมต้องเขี่ยตูดครัวด้วย อ๋อไม่ใช่หรอ ดีใจนะครับบอกว่าขอบคุณทุกท่านมากๆที่ให้การสนับสนุนเด็กทั้งสองคนรักที่เขาเป็นอย่างนี้เหมือนเมื่อกี้ที่คุณป้าได้เรียนให้ทราบนะครับว่า ทุกคนรักที่น้องมีความสัมพันธ์กันอย่างนี้ เดี๋ยว ดิฉันพูดความสัมพันธ์นี่มันผิดใช่ไหม มันผิดกันขนาดนั้นเลยเหรอ เขาเป็นความสัมพันธ์ในลักษณะของเป็นเพื่อนที่ take care กันมีอะไรปรึกษากันทุกเรื่องดูแลกันทุกเรื่องขอให้หนูทั้งสองคนเป็นอย่างนี้ตลอดไปนะแล้วก็ดูแลครอบครัว BN ของเราให้ดีเราต้องพูดแล้วว่านี่คือครอบครัวของเราใช่ไหมลูกนี่ นี่ ฉันจะอินน่ะขำจะหมดเลย ก็จะไปเปิดบาร์ดีกว่าไหม โอเคขอบคุณนะครับเดี๋ยวต้องขออนุญาตว่าวันนี้ ขอบคุณมากๆจริงไม่รู้พูดอะไรพูดไม่ออกแล้วก็เดี๋ยวจะต้องไปสอนด้วย ดีใจครับเพราะว่านี่ก็ปี10แล้วแล้วก็ทุกคนก็อยากบอกว่าดูบ้างไม่ดูบ้างนะที่โกหกว่าดูอยู่อะไรอย่างเงี้ยก็บอกว่าไม่ดูไม่ดูไม่ติดตามไม่ตามใครเลยเนี่ยไม่ตาม สองคนตลอดอะไรอย่างเงี้ยมีอยู่วันหนึ่งเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง นี่เลย ขึ้นทวิตไงเนี่ยอย่าลืมนะครับดูฝากส่งลูกศิษย์ด้วยเหินฟ้าด้วยนี่นั่นไป เข้ามาในไลน์ครูกอน คือ นั่นคือไลน์นะแต่รู้ไง imagine เรารู้ว่าลูกชายชอบครูกอน งอนแล้ว กูก็เอา ผิดไหม เขารักเหมือนกันเขารักตัวมากกว่าใครอยู่แล้ว แหม ลูกจะบอกว่าที่ รัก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  รักเด็กรักเงี้ย รักรักรักเอ้ยไม่ใช่รัก วันนั้นเขาก็บอกกูก็อะไรอ่ะทวิตแต่ AF10 เลย BN หนีหมดแล้ว แม่บอกลูก ครูมาย้ำความสัมพันธ์ของ BN เราในวันนี้หนีไหมคะ รักไหมคะ ได้ยินยัง ได้ยินยังรักมากไหมคะ ดีใจนะครับขอให้รักกันไปอย่างนี้รักกันไปนานๆนะครับรักน้อยๆแต่ นานและรักกันตลอดไป มีคอนเสิร์ต ว้าย ลืม บอกอีกเรื่องกราบขอบพระคุณทุกท่านที่ไปชมคอนเสิร์ตด้วยขอบพระคุณจริงๆขอบพระคุณมากๆไม่ได้ BN นี่แย่แล้วเจ๊ง production ทำใหญ่เหลือเกิน อักษราก็แพง ดนตรีก็แพง แขกก็แพง โอ้ตายตายตายขอบพระคุณจริงๆและขอบพระคุณมากๆเลยครับขอบพระคุณบีเอ็นมากครับผม
เดี๋ยวจะมีของบำรุงร่างกายให้ครูกองนะคะ
อย่าได้คิดห่วงรักวันหนัก เจ็บสบายพอ ขอบคุณค่ะ เบลอว่ารักแถม บอก
ขอพูดอะไรนิดนึงนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณครูกองเพราะว่าก่อนที่จะมาอันเนี้ยค่ะ มางานนี้ใช่ไหมคะมีงานนี้เนี่ยคือถามครูทุกคนเลยแล้วก็มั่นใจอย่างยิ่งว่าจะไม่รับการปฏิเสธจากครูกองแล้วก็เป็นอย่างนั้นค่ะ เวลามีงานของ BN เนี่ยครูกองไม่เคยพลาดเลยใช่ไหมคะทุกคน
ห้ามล้างปากคืนนี้ ใครต้องการริมฝีปากอันนี้มาเลยมาเลย ลืมตัวหมดแล้ว ขอบคุณมากครับเอาไหมไม่พูดอะไรมากนะลูกเอา
เดี๋ยวครูกองค่ะขอแทรกนิดนึงพอดีว่าพี่ป้อมจะติดธุระจะรีบไปนะคะพอดีว่าเดี๋ยวให้ครูพี่ป้อมอยากจะมาพูดเกี่ยวกับ
ค่ะ อ๋อ
BN นิดนึงนะคะ ขออนุญาตนิดนึงนะคะขัดจังหวะฟินของหลายๆท่านกลิ่นจะ
นี่นะฮะจะมาขอบคุณอีกครั้งนะครับสำหรับความ น่ารักความมีน้ำใจ BN นะฮะที่มีต่อผมนะครับแล้วก็ ยังไงดีก็ปีนี้ก็รุ่น10มาแล้วมันเป็นธรรมดาของเกมนะครับก็ รักใครชอบใครไม่เป็นไรแต่ว่าผมอยากให้แบบว่าทุกคนอย่างเงี้ยอยู่กันอบอุ่นอย่างนี้ไปนะสำหรับ BN เมื่อกี้คุยเล่นกับลูกๆว่า คือบอกตรงนี้จริงๆบอกผมตัวผมไม่อยากมีน้องนะฮะถึงต่อให้แต่งงานไปไม่อยากมีน้องนะฮะ อยู่ดูแล้วกัน คือนี้ก็คือนี้เมียลูกของคนนี้ไปนะครับผมก็ปีนี้ครับ พอดีเลยนะเข้าทางพอดีเลย ครับผม ทีนี้ครับไม่ว่า ทรูก็จะมีรุ่น10หรือ11อะไรต่อไปไม่เป็นไรนะครับวิธีการทำงานที่บอกเด็กๆไปก็ คือเรา วิธีการอยู่ในวงการนะลูกนะเรา คือเสน่ห์ของเราการทำตัวให้คนรักมันไม่ใช่ว่าเราต้องไป service ใครหรือเอาใจใครเป็นพิเศษความมีวินัยในอาชีพของเรานะฮะให้เกียรติแล้วก็หมั่นฝึกฝนตัวเองความอ่อนน้อมถ่อมตนครับพวกนี้ฮะทำให้เราอยู่ได้โดยแบบว่า ข้างนอกก็ยอมรับอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม อันนี้ต้องขอบคุณมากนะครับแล้วก็หวังว่า BN ยังน่ารักอย่างนี้แล้วก็อยู่กันอบอุ่นอย่างนี้ตลอดไปนะครับสนับสนุนกันไปอย่างนี้ครับขอบคุณมากนะครับพอดีผมต้องไปอีกงานหนึ่งก่อนนะครับผมขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณ มากๆเลยนะคะ
พิธีกร
เดี๋ยวเอา ไม่ต้องหรอกเป็นเรื่องจริงเธอก็แหม
วันนี้ครูป้องจะต้องอยู่กับเราให้ตลอดทั้งงานเลย
โอ้ยตายแล้ว
ได้ค่ะต้องอยู่อูล็อกไว้อูล็อกไว้เลยนะคะเออ
จริงเหรอ เดี๋ยวเมื่อกี้มีอย่างนี้ มีการย้ำ ทำไมล่ะจ๊ะ แหม เตรียมเพลงด้วยเหรอเขาเหรอจริงเหรอ อายอ่ะร้องเพลงอะไรเรา